สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ นี่ค่ะมาดูมะปรางนะคะ มะปรางนะคะ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าแล้วนะคะ มะปรางเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่มะปรางนะคะ ไม่ใช่บ้านสาววินนะคะ บ้านเป็นบ้านของญาติกันเนาะไม่ใช่ของสาววินนะคะนี่ มาดูมะปรางนี่มันดกนะคะ สาววิน อ่อนซ่อนนะคะมะปรางหน่วยอหย่างมาดกกระดอกกระเดือแท้พี่น้องมาเบิ่งดูนี่ ป้าหน่วยใหญ่เด้บักบักนัวบักปางอหย่างมาหน่วยใหญ่แท้ ดูสิคะดกไหม ดกหรือเปล่า พูดนะ ดกอหลีอหลอนะคะ นี่ เป็นพวงเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่นะคะนี่พูดนะ เหมือนมะม่วงเลยนะคะ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่นะคะ ดกมากนะคะ นี่ ไหนล่ะ ลูกมะปรางอยู่ไหน นี่นะคะ ดกมาก ย่อยอยู่ค่ะพี่น้องโอ้ยเบิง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 มักปางมะปรางนี่ค่ะมะปรางมะปรางนะคะ โอ้ยดกอหลีอหลอพี่น้องบ้านเมืองเอ้ยเบิงย่อยขี้ดินอยู่ พูดนะ พูดนะ ดกเต็มดินอยู่นะคะ นี่โอ้ยดกอหลีอหลอเด้อพี่น้องเอ้ยหมักปางเอียงมาดกแท้
นี่จะเบอร์ว่ามันบ่ดู
พูดนะเราบอกว่าอันนี้เราบอกว่ามันไม่ดกนะคะ นี่มันดกมากนะคะ นี่ เยอะจริง ๆนะคะ ดูค่ะ เต็มเลยนะคะ มะปาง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 นะคะ พี่น้องบ้านเมืองหลายๆอีหลีอีหลอนะคะ โอ้ยตายแล้วลูกข่อย นี่ นี่นะคะ มะปรางนะคะ
เขาเลิกขำสมเมื่อวานเนี่ยนะ เออก็ทำเติบอยู่จนฟ้าหอผู้เก่งที่แล้วฟาเดียว ฟาเดียวเรียน โอ้ยยามมาแรงให้โหน
นี่ค่ะ
ฮะมันมีอันนั้นเด้มีกระจับปีมา
มะปรางนะคะ นี่ค่ะ
ตุ๊ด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 มันโหนเด้
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะจบที่มะปรางนะคะ
มาเมื่อนั้น
มะปรางข้างรั้วนะคะ
ได้เห็นอยู่ได้เห็นอีตู่ว่าเมื่อวานนะก็ตู่ว่าหมุนได้ปลาเออปลาบ่มาบ่มาพี่จักว่ามือก็